สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นหนองใน ติดมาจากแฟนค่ะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ไปติดมาจากผู้หญิงอื่นอีกทีนึง ดิฉันรับไม่ได้นะคะ
<chuckles>
ตอนนี้คือเลิกกันไปแล้วค่ะ ดิฉันอยากถามว่าถ้ารักษาหายแล้วเนี่ย มันจะกระทบกับอวัยวะภายในหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเราไหมคะ หนองในที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงกับผู้ชายนี่ต่างกันไหม ดิฉันมารู้ตอนที่มันเป็นมากแล้วค่ะคุณหมอ แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เอะใจเลยว่าเขาจะติดโรคพวกนี้ มีวิธีการสังเกตไหมว่าเราติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เบื้องต้นเนี่ยสังเกตยังไง ก่อนที่จะไปสู่การรักษาที่โรงพยาบาล อ่ะ อันนี้คือคือ
อ๋อนี่เป็น
รักษาหายไปแล้ว เอ่อ แล้วก็เลิกกันไปแล้วด้วยค่ะ
อืม อืม เป็นคำถามที่ดีมากๆนะคะ ก็คือหนึ่งก็คือเอาเรื่องที่ถามท้ายๆก่อนสังเกตยังไงว่าเรามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ อืม
ก็คือหลังมีเพศสัมพันธ์แล้วมีการผิดปกตินะคะ ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย ก็คือมีการฉี่แสบขัดนะคะ หรือว่ามีตุ่มมีก้อนมีอะไรขึ้น อันนี้ก็ต้องสงสัยว่าตนเองเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่มีอันนึงก็คือหลังมีเพศสัมพันธ์แล้วฉี่แสบขัด
ค่ะ
คุณผู้หญิงมักจะคิดว่าตัวเองเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ซึ่งเจอได้เยอะนะคะ ไม่มาหาแพทย์ แต่เพราะว่ารักษาตัวเองแล้วไม่หายก็มา ก็เพราะว่าเป็นหนองในนะคะ
อืม
ก็ดังนั้นก็คือมีเพศสัมพันธ์ ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์กับแฟนคนเดิม และแฟนไม่มีพฤติกรรมที่ผิดปกติ ก็อาจจะประมาณว่าไม่ใช่นะคะ แต่ยังไงก็ตาม ชัญวลีเจอเยอะมากน้องตัง ก็คือมาด้วยเป็นหนองในนี่แหละ
ค่ะ
แล้วบอกแฟนไม่เที่ยวเลย ไปทำนากัน เช้าไปด้วยกัน
<chuckles>
กลับมาเย็นมาด้วยกัน เออ นี่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เราก็ไม่สามารถ ไม่ได้อยู่กับเขา แต่เราเช็คแล้วว่าคุณติดหนองใน ซึ่งติดมาจากเพศสัมพันธ์ และเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม
นั่นคือแฟนต้องมีนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เล่าให้ทราบว่าเมื่อไหร่ที่มีเพศสัมพันธ์ แล้วมีอาการต้องสงสัยนะคะ ว่าตัวเองติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และโรคที่ต้องรักษาคู่นอนหมดเลย
ค่ะ
ก็คือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทั้งหลายนี่แหละ ก็คือหนองในแท้ หนองในเทียมนะคะ ซิฟิลิส อันนี้ต้องรักษาคู่ หรือ Trichomonas vaginalis ก็คือพยาธิในช่องคลอด ต้องรักษาคู่เพราะเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็หนองในนะคะ
ค่ะ
ก็อาการฉี่แสบขัด หลังจากเป็นแล้ว มันมีเขาเรียกว่า สติกมาตาทางการแพทย์นะคะ มีบาดแผล มีรอยแผลเป็น สติกมาตาเนี่ย นั่นคือคนเป็นหนองในเนี่ยนะคะ ไม่ได้ทุกคนเป็น แต่ว่าตามมาด้วยท่อนำไข่ตีบ
อ๋อ ค่ะค่ะสองข้างเลยไหมคะคุณหมอ
นะคะเพราะว่าหนองในเป็น
มันเป็นตีบสองข้างเลยไหม?
บางทีก็ข้าง ส่วนใหญ่มันจะเป็นสองข้าง เพราะว่ามันเข้าไปทั้งสองข้าง
อ๋อ
แต่ก็เป็นไปได้ว่า อ่า มดลูกเอียงมันเข้าไปข้างเดียว คือหนองในเนี่ยมันชอบเยื่อบุนะคะ
อา
ชอบเยื่อบุปัสสาวะ ฝ่ายชายก็จะเป็นเรื่องแสบขัด
ค่ะ
ที่ฝ่ายชายไม่มีมดลูกไม่มีรังไข่ มันก็อยู่ในท่อปัสสาวะนั่นเอง อ่า อย่างมากก็จะเป็นต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรังนะคะ แต่ฝ่ายหญิงมันเข้าไปเลยค่ะ มันเข้าไปในปากมดลูก ทำให้ปากมดลูกอักเสบเป็นติดเชื้อหนองใน เข้าไปในโพรงมดลูก โพรงมดลูกอักเสบ เข้าไปที่ท่อนำไข่ ก็เพราะท่อนำไข่อักเสบ แต่มันไม่อักเสบอย่างเดียวมันตามด้วยการตีบตัน ดังนั้นเป็นหนองในแล้วเป็นหมัน นั่นคือท่อนำไข่ตีบตันข้างหรือสองข้าง
ค่ะ อ๋อ
อันที่สองคือตีบตันไม่ไม่ complete หรือไม่สมบูรณ์ ท้องนอกมดลูกอีก
อาค่ะ
อ่ะอันนี้ก็เป็น stigmata หรือว่าเป็นแผลบาดแผลที่ตามมาจากการติดเชื้อหนองในนะคะ ส่วนฝ่ายชายก็อาจจะเกิดต่อมลูกหมากอักเสบเรื้อรัง อันนี้ก็อาจจะเกิดอย่างนั้นได้นะคะ
รักคืออะไร